ออฟกระมังครับออฟกระมังออฟลึกๆออฟลึกๆเลยครับก็ตัวนี้น่าจะเป็นตัว KM-fz แบนไนนะครับ KM-fz นะฮะ มี5รูนะครับตัวนี้นะจะทำมา5รูนะครับ ทุกคนดูสังเกตที่โลโก้นะครับนะก็จะมีโลโก้ของน้าเองนะครับตัวนี้เลยสเปคล้อน่าจะเป็น9ครึ่ง10ครึ่งมี8ครึ่งด้วยนะครับทุกคนมี8นิ้วครึ่งมี9นิ้วครึ่งนี่มี10นิ้วครึ่งแต่ถ้าคนที่จะใส่ยางแบบสไตล์ที่ไม่ล้นนะแนะนำให้ใส่8นิ้วครึ่งครับ8นิ้วครึ่งทำทรงนี้ก็หล่อครับลำนี้ก็เป็นทรงหน้า2หลัง5ครับหน้า2นิ้วหลัง5นิ้วใส่ยาง กูดไลท์นะ26 29นี่เลย โอ้โหมันหล่อวะเฮ้ย265 40 295 35 18นะครับส่วนในเรื่องของ ฝากระโปรงก็ต้องเข้าแล้วครับตัวนี้ก็เป็นแบรนด์ที่ขายดีครับเป็นแบรนด์ของน้าเองครับก็เป็นวัยรุ่นทรง A นี่นะฮะก็จะมีโลโก้น้านะฮะแล้วก็นี่ครับครอบโลโก้โอ้โห ครอบโลโก้ไทเทครับนี่เลย มีครอบโลโก้ด้วยนะครับมียันป้ายครับอันนี้ป้ายเลยก็ป้ายก็จะเป็นแบรนด์ของน้าเองนะครับ แบรนด์ของน้าจะส่วนมากน้าจะตีแบรนด์ของน้าเองนะครับเพราะว่า ไว้การันตีนะครับการันตีมีปัญหาทุกอย่างคือเคลมได้หมดรับประกัน1ปีนะครับทุกคน1ปีนะฮะก็มีปัญหาน้าเคลียร์ให้เลยครับแล้วก็สเต็ปลำนี้นะหน้า2หลัง5ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบสายเตี้ยนะครับ นี่ครับ ทรงอย่างหล่อ ทรงมันได้ KM-fz ฝากไว้ด้วยวัยรุ่น ไอกลับเลยเหรอ
กลับเลยนะเนี่ยรอ